ที่กี่บาท ขอบริจาค
คุณโหนกคุณเมียวนะครับ ได้ ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่ผู้ เป็นพ่อนะครับคุณพ่อสนิทคุณแม่สำลิดดาบตำรวจวินัยคงคำและผู้ที่ร่วงรับไปแล้ว และให้เกียรติกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชร มาทำการแสดงสำหรับในคืนวันนี้ ก็จะขอกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ช่วงนี้ชมการรำถวายมือด้านล่างกันก่อนเดี๋ยวมาชมการโชว์อีกหนึ่งชุดบนเวทีครับพี่น้อง
เอ่อพี่ชายครับ กล้องที่ตั้งอยู่ด้านในเวทีกล้องอันนี้กล้องอะไรครับ ตลก เชิญรับชมได้ณโอกาสนี้ครับ เสียงปรบมือกับ พระเอกน้องตัวพระเอกน้องเอส น้องเบล น้องบาสน้องเต๋า น้องบอล อัศวีลาครับหกตัว สามพระเอกสามดาวตลก ซ้ายมือครับแถวแรกพระเอกจากอำเภอวิเศษเมืองอ่างทอง พระเอกน้องตัวรุ่งอรุโณทัย คนกลางครับแถวแรกครับ พระเอกที่ฮอตฮิตในตอนนี้ อยากให้เขาลำชุดไหนบอกเขาได้ครับ วันนี้ลำมาครับงานหน้าต้องมีลำขวานหมู่ น้องเอสปรัชญาบัวหลวงหรือว่าน้องเอสอเนกลาภ ขวามือครับแถวแรก น้องเบลจากบ้านสามบอพระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีดาวตลกก็น่ารัก แถวหลังครับซ้ายมือคนแรกดาวตลกจากช่องวันน้องบาสอาทิตย์ลูกท่าเรือ และคนกลางครับจากบ้านจำปาหล่อดาวตลกจากช่องแปดลำปาง
โอ้โหไปไกลนะเฮ้ย
น้องเต๋า อโนไทยอเนกลาภ และ พระเอกที่ฮอตและฮิตสำหรับเว็บไซต์ทุกเว็บมีเขาหมดเลยครับ
โอ้โห
เขาเข้าไปเป็นเพื่อนหมดเลยครับ ฮอตตอนนี้พระเอกจากบ้านสามบ่อพระเอกน้องบอลอเนกลาภ
กราบขอบคุณสำหรับคณะเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับ คุณเมย์คุณแมวคุณไก่คุณโหน่งคุณเปียวนะครับ ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล แก่คุณพ่อสนิทคุณแม่สำลิด
ฮิ
ดาบตำรวจวินัยคงคำและผู้ที่ร่วงรับไปแล้ว
วันนี้ คุ้มค่า กับราคาเงิน ศักยภาพในการแสดงด้านเวทีของศิลปินในทีมงาน พวกเราเต็มร้อยกับการแสดง ทุกงานครับ ขอบคุณเจ้าภาพใจพระที่ไว้เนื้อเชื่อใจกับการแสดง ฮิ ฮิ เหนื่อยก็เก็บอาการไว้ยิ้มสู้เข้าไว้ เฮ้ยเฮ้ยจ้าเฮ้ย ลูกศิษย์ของพระเอกมนรักนางเอกดวงแก้ว ไม่ว่าจะเป็นตลกพระเอก ตำแหน่งไหน ให้รำก็ต้องรำได้ ให้ทำก็ต้องทำได้ นี่คือศิลปิน ศักยภาพของลูกศิษย์ ของพ่อครูมนรักและแม่ครูดวงแก้ว ไปแล้วครับ เสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์ด้านหน้าเวทีศิลปินครับมารับรางวัลด้วย มาหกตัวมารับรางวัลจากพี่สาวด้วย
แล้วนะครับ
นี่ครับสีหน้าน้องเอสเป็นไงครับฟิตไม่เหนื่อย น้องฟิตครับน้องเอสน้องตัว น้องบาสนี่น้องบาสปีหน้านี้เปิดป้ายคณะแล้วนะครับ น้องบอลนะครับ ขอบคุณเจ้าภาพใจพระในค่ำคืนนี้ ที่เมตตา และสงสารศิลปินทีมงานศรรามน้ำเพชร ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่มานั่งเป็นเกียรติรอชม
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงเอา
ลุงป๊อกครับ ครับ ปีพาดทั้งหมดสิบคนขอบคุณครับขอบคุณนี่คือลุงป๊อกครับ ลุงป๊อกพระเอกข้างเวทีครับลุงป๊อก ขอบคุณปีพาดให้ปีพาดด้วยขอบคุณนะครับขอเจ้าภาพกดปรบมือกับเจ้าภาพอีกหนึ่งครั้งครับขอบคุณเจ้าภาพคืนนี้ด้วย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณความรักขอบคุณความศรัทธาขอบคุณความเมตตาในผลงานการแสดงของสุดยอดลิเกไทยทีมงานของเจ้าชายแห่งวงการลิเก พระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชรลูกหลานของพระเอกมนรักอเนกลาภลูกหลานของนางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือยินดีรับใช้มิตรรักนักชมลิเกและคณะเจ้าภาพใจพระทั่วประเทศณช่วงโอกาสต่อไปความสุขความสวยงามและความอลังการด้านหน้าเวทีเริ่มขึ้นณบัดนี้ เสียงปรบมือให้กับพระเอกคนนี้ผู้ก่อสร้างทีมงานศรรามน้ำเพชร มนรักอเนกลาภ
แดนดินถิ่นราชธานีเก่า อู่ข้าวอู่น้ำ เลิศล้ำการกวี คนดีศรีอยุธยา ดินแดนแห่งผู้กล้า นักรบผู้เสียสละเลือดเนื้อ วีรบุรุษและวีรสตรีไทย และเป็นแหล่งกำเนิดเกิดก่อกองทัพขุนพลลิเก ผู้ก่อสร้างทีมงานยักษ์ใหญ่แห่งวงการลิเกไทย พระเอกแจกยิ้มแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มนรักอเนกลาภ และนางเอกแม่ไม้ลิเกไทย ดวงแก้วลูกท่าเรือ พ่อผู้ให้ ครูผู้สร้าง แม่ผู้เสียสละ ครูผู้เมตตา สร้างสรรค์ผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีกับสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยทีมงานศรรามน้ำเพชร พระเอกผู้นำทีมงานผู้น้อง นางเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ที่ฝากผลงานการแสดงอันวิจิตรและทรงคุณค่าให้กับมิตรรักนักชมลิเกทุกท่านได้มีความสุขกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวที จากวันนั้นกระทั่งถึงการณวันนี้ ขอความรักความศรัทธาจากท่านผู้ชมทุกท่าน และความเมตตา จากคณะเจ้าภาพทุกๆสถานที่จงมีต่อทีมงานศรรามน้ำเพชรตลอดไป
พ่อจากไกลแต่ใจ พ่อยังอยู่ จะรอดูความสุขของลูกหลาน จะเฝ้าดูลูกทั้งสองตลอดกาล ดูหลานๆให้พ้นจากทุกภัย จำคำสอนที่พ่อนั้นเคยกล่าว ทุกเรื่องราวที่พ่อนั้นได้ทำไว้ รักอาชีพรักหน้าที่อย่าหนีไกล พ่อจะขออยู่ในใจ ตลอดกาล อย่าไปอิจฉาใครนะ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเชิญรับชมการแสดงด้านหน้าเวทีกับทีมงานเจ้าชายตลอดกาล พระเอกซุปเปอร์สตาร์ม้าทองคำ ศรรามน้ำเพชร ได้ณ บัดนี้
ยามพ่อย่างห่างเย้า ทิ้งเจ้าอยู่ แสนหดหู่เป็นห่วง ดวงใจหาย เที่ยวเต้นกิน รำกิน จนสิ้นกาย เลี้ยงลูกได้นั่นหรือ คือ ริเก
สัญญาการแสดงของสุดยอดลิเกไทย ยอดดวงใจของพระเอกมนรักอเนกลาภทีมงานของพระเอกซุปเปอร์สตาร์พระเอกปริญญาม้าทองคำศรรามน้ำเพชร เริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม นางเอกดวงแก้วลูกท่าเรือสร้างสรรค์ผลงานการแสดงอีกแล้วครับท่าน เฮ้ ฮัชชา ศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า